โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาต่อในส่วนของการรีวิวหมวดมาเฟีย ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ว่ามันเล่นยากไหมเล่นสนุกไหมสำหรับผมส่วนตัวนะ ไอ้หลังๆที่อัพ patch มาที่เป็น patch ฟุตบอลใช่ไหม patch ดนตรีนะครับสอง patch ล่าสุดเนี่ยที่เป็นฟุตบอลกับเป็นกีฬากับดนตรี ผมว่ามาเฟียสนุกสุดเลยในบรรดาที่อัพมานะ แล้วผมทำให้ผมอยากเล่น BitLife เยอะขึ้นนะครับ ใน patch นี้มาเนี่ย ผมรู้สึกแบบชอบ patch นี้ หรือว่าผมเป็นแนว dark ๆด้วยก็ไม่รู้นะ เลยแบบชอบแบบการแบบเล่นแบบสายดำเนี้ยผมเลยชอบมากกว่า ทีนี้ก็ เมนูของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว Informant เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ผมยังไม่ได้ศึกษามาดีพอว่าจริงๆเนี่ยมันถ้าเกิดแปลตัวมันก็คือจะเป็นผู้แจ้งนะครับ เป็นเหมือนหนอนบ่อนไส้ไหมเป็นเหมือนประมาณนั้นไหม แล้วก็เป็นผู้ให้ข้อมูลที่เป็นความลับอะไอตัวแปรตัวล่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคราวแล้วเนี่ยผมลองในโปรไฟล์ที่แล้วนะผมลองเป็นดู มันมีเวลาให้ทั้งหมด 5 ปี ไม่รู้ให้ไปสืบข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยให้ข้อมูลมันเยอะเพียงพอนะครับ แล้วถ้าสมมติข้อมูลมันน้อยเนี่ยเราจะโดนจับติดคุก แล้วแต่ปีว่าจะโดนกี่ปีนะครับ โอเคทีนี้เมื่อเข้ามานี่เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะมีการทำงานเหมือนกับ คล้ายๆเมนูอาชีพทั่วไปเลย ก็จะมี Family จะมี Relationship อันนี้ก็เป็นคนในแก๊งของเราก็จะมีใครบ้างนะครับ อันนี้ผมเข้ามาในส่วนของแก๊งมาเฟีย ก็จะมี Godfather คือเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตำแหน่งเราว่า คืออะไรนะครับ มี rank เป็นอะไร มีอยู่ในแก๊ง Family ไหน เป็นมาเฟีย มีเข้ามาทั้งหมด กี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็ปีในการ Syndicate ก็คือทดสอบดู โอเค this year contribution อันนี้ ก็คือรายได้ในปีนี้เราทำได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว และข้างล่างสุดขีด2ขีด2 stat นั่นก็จะเป็นชื่อเสียงของเรานะครับ แล้วก็ ความยืนยาวไหมความแบบความมั่นคงไหมฮะล่างสุด stand น่าจะแปลมานั้นนะครับ โอเค ขั้นแรกมาแล้วก็ สามารถที่จะไปก่ออาชญากรรมได้นะครับ โปรโมชั่นตรงนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ Ask Promotion อาจจะเป็นแบบสอบถามไอ้นี่ไหม ให้เรา เลื่อนขั้นอย่างงี้ป่ะ นี่ก็เป็นแบบ Plastic Harder ให้มันทำงานหนักขึ้นนะครับ แล้วก็ไปปล้น ตรงนี้ปล้นอย่างที่บอกผมบอกไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่า รายได้หลักเนี่ยคือมาจากการขโมยรถก็จริงครับก็คือมันง่ายสุดเลยในการขโมยของหรือว่าอันนี้ถ้าใครเซียนเกม Pac-Man ก็มาทำอันนี้ได้นะครับ แต่เนี้ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้าเกิดในระดับที่เป็นเด็กเนี่ยตอนอุ้ยนี่ไงโดนกัดเลยชิบหายแล้ว ก็ถ้าเกิดเป็นตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ย มันจะง่าย ระดับความง่ายของมันจะง่ายกว่าเยอะ ซึ่งในการที่เราเป็นมาเฟียเนี่ยโอ้โหซึ่งมันแน่นอนยากกว่าเดิมมากๆครับ โอเค เอาใหม่ ถ้าใครจะเล่นแบบเอาเนียนๆก็ควรจะปิดเปิดเกมใหม่นะอันนี้ผมจะเล่นเอาเนียนนะก็เลยปิดเปิดเกมใหม่ จะรีวิวด้วยแหละกลัวมันไอ้นี่ก่อนกลัวมัน ตายก่อน โอเคนี่ไม่ อุ้ยกดผิด จะไปคราม แล้วก็ขโมยใหม่ ไปครับ รู้สึกหมาวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ จริงๆมันไม่วิ่งเร็วเท่านี้ โอเคเนียนๆครับไป โอเค เมื่อเราขโมยของมาได้ครับ เมื่อเราก่ออาชญากรรมได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเราจะได้รายได้มานะครับ แล้วก็จะบอกว่ารายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ จากการทำอะไรจากการลักทรัพย์ ของครอบครัวไหนนะครับ แล้วก็ ไอตัวเนี้ยข้างล่างตัวเลือกตัวเนี้ยจะเป็นการสมทบทุนแก๊งนะครับ คือของที่เราปล้นมาได้เนี่ยจะไปให้แก๊งทั้งหมดเท่าไหร่ คือให้หมดเลยก็คือตัวบน 100% แล้วจะได้ค่าคอมมิชชั่นมาทั้งหมด 10% มั้ง แล้วก็ตัว อันที่2จะเป็นให้มาครึ่งหนึ่ง อันที่3คือไม่ต้องรายงานแล้วก็เก็บไว้เป็นส่วนตัวของเราเอง ซึ่งถ้าใครอยากยืนยาวในแก๊งแน่นอนครับ เลือกตัวบน เมื่อเรา ให้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น year มันจะเป็น ตรงนี้ดิ ข้างล่างเนี้ย จะบอกว่าปีนี้เราได้รายได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ซึ่งอย่างที่ผมบอกตอนแรกครับว่ารายได้หลักมาจากการขโมยรถ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันมาจริงหรือเปล่า เนี่ยผม steal มาแล้ว เห็นปะ คือแบบ แป๊บเดียวอะ ได้ 39,000 อะอันนี้คือในกรณีที่เรามีการรายงานในกลุ่มนะครับ คุณได้รับคำสั่งให้ไปรายงานตัวที่ครอบครัว คุณจะทำยังไงก็ไปรายงานครับ โอเค ก็จะเป็น choice ขึ้นมาว่าเราไป เจ้านายของเราเนี่ย แสดงความขอบคุณด้วยการเชิญเรามากินอาหารเย็นก็คือให้สนิทกับเจ้านายมากขึ้นนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ให้ทำประมาณนี้ต่อไป โอเค ต่ออาชญากรรมต่อ ไปขโมยรถมา successful แล้วครับ ก็ไป โอ้ 200,000 เย็ดเค เนี่ยครับ ดูครับเดี๋ยวดูนะ ผมจะปล้นแบงค์ให้ดูหนึ่งรอบ จะปล้นแบงค์ให้ดูหนึ่งรอบนะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะบีบีกันไป ปลอมตัวเป็นsecurity guard หนีโดย Volkswagen Honda Civic เดี๋ยว ฟึบเนี่ย คือปล้นอะ ผมว่ามันเสี่ยงกว่าด้วยซ้ำไปนะ แต่มันได้เงินแค่แบบ 48,000 น้อยมากนะครับ น้อยมากถ้าเกิดเทียบกับขโมยรถเมื่อกี้ เนี่ย ปีนี้เราทำรายได้ให้กับแก๊งได้ทั้งหมด 250,000 แล้ว สุดยอดเลยถือว่าสุดยอดนะ ให้เราปล้นไปเรื่อยๆ ผมว่าเป็น patch ที่เล่นแล้วสนุกอะ patch เนี้ย ผมชอบนะ patch เนี้ย โอเค ขโมยต่อ steal โอเค ได้ยาวๆนะอันนี้ก็ โอ้โห ได้ไปอีกนะครับ ขโมยต่อ ร่ำรวยร่ำรวย โอเคเมื่อรถหมดเนี่ยเราจะกดเพิ่มปีก็ได้นะครับหรือว่าจะเกาะออกเข้าเกมใหม่เพื่อหารถมาเพิ่มก็ได้นะครับแต่ผมจะกดเพิ่มปีไปเลยแล้วกัน เพื่อได้เลื่อนขั้น พ่อตายครับโอเคเห็นไหม เราได้เลื่อนขั้นทันทีเอ้ยใช่เปล่าวะ ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เจ้าพ่อคนใหม่นะครับให้แก๊งของเราก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งคนใหม่ของเราอายุตัวนี้บอก status เราทั้งหมดเลย rank อะไรเป็น Godfather โอเค ไอตัวนี้เนี่ยรถตัวนี้ไม่แน่ใจว่าที่เราขโมยมาเนี่ยจะให้แก๊งได้ไหมนะเดี๋ยวลองดู ไม่ได้ครับ โอเค แล้วก็เผื่อจะมีคำถามว่าถ้าเกิดสมมติว่า เราทำความผิดแล้วติดคุก ในกรณีติดคุกแล้วเรายังอยู่ในแก๊งอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมขอตอบเลยนะว่าถึงเราทำความผิดแล้วติดคุกไปแล้วเราพ้นความผิดออกมาเราก็ยังเป็นคนของแก๊งอยู่นะครับจะเป็นคนของแก๊งนั้นอยู่นะ ไม่ได้โดนเตะออกจากแก๊งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อ ปล้นต่อขโมยรถไอ้ส่วนการขโมยของเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมครับเมนูเหมือนเดิมการเล่นเหมือนเดิมเหมือนตอนเด็กแต่เพียงแค่ว่ายากขึ้น อันนี้ขโมยรถมาอีก ซึ่งมันง่ายครับการขโมยรถ แล้วรถบางรุ่นเนี่ยมันแพงมันได้อะไรได้เงินค่อนข้างเยอะ เนี่ยเห็นปะคือมันง่ายนะ อุ้ย โอเค เชิญเราไปกินข้าว ขโมยต่อ เราทำเงินให้รัวๆนะครับตอนนี้แก๊งเราค่อนข้างที่จะชอบใจนะปล้นแบงค์อีกสักรอบหนึ่ง อาวุธใช้เป็นโอไม่มีอาวุธที่แบบเด็ดๆเลยแล้วก็ไม่ต้องปล้นนะครับ ก็บวกปีไปเลย เผื่อได้เลื่อนขั้นนะเผื่อเลื่อนขั้น ฟึบโอเคมีคอนแทคมาครับอันนี้คือการติดต่อมา จาก เจ้านายของคุณมีคำสั่งให้คุณอะไรวะเนี่ยเนี่ยนะแปลก่อน เจ้านายของคุณมีสั่งให้คุณ ตรวจสอบ ความปลอดภัยสู่ครอบครัวคุณจะทำยังไง ทำเลยครับ โอเค เหมือนประมาณว่าเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือก วิธีการฆ่าไหม ไป เหมือนว่าสั่งให้เราไปฆ่าใครสักคนหนึ่งนะประมาณเนี้ย โอเคหน้าตาเราค่อนข้างโหดนะ เป็นเขาแก๊งมาเฟียนะ <laughs> มีหนวดมีแว่นตานะ โอเค เดี๋ยวมาต่อ ปล้นต่อ ก็หมดเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ รีวิวหมวดมาเฟียแบบคร่าวๆนะ ซึ่งการเข้าแก๊งเนี่ยผมก็ ทำให้ดูแหละตอนแรกว่ามันเป็นยังไงนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ ทีนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ กับการเข้าแก๊งมาเฟียแล้วเข้าไปแล้วจะเล่นได้ไหมซึ่งมันผมเห็นในกลุ่ม ของ community ของ Bitlife เนี่ยมันโดนจับแล้ว มีตำรวจมาว่ามีสวัสดเข้ามาอย่างที่บอกนะครับ ก็คือ ที่บอกว่า ตอนแรกว่าจะมีตำรวจเข้ามาด้วยเห็นไหมนี่มาจริงเนี่ยโดนเตะอีก ติดคุกกี่ปีเนี่ย12 ปี โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ Bitlife หมวดของมาเฟียสนุกดีสนุกดีลองไปเล่นดูนะครับ ผมก็ชอบ ซึ่งในกลุ่ม community ของ Bitlife เนี่ยก็คนถามเข้ามาเยอะเอ้ยไม่ใช่คนถามคนโพสต์เยอะว่า จะเล่นยังไงให้เป็นมาเฟีย ซึ่งบางคนก็เข้าไม่ได้ ผมก็แนะนำว่าประมาณนั้นนะครับ คลิปอย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่แนะนำไป ก็ลองทำตามดูครับ วันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาเล่นหมดมาเฟียยาวๆแล้ว เดี๋ยวไอ้ไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ก็ว่าจะเล่นอยู่ก็ ไอ้นี่เจอนี่มามันกว่า <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ